สบายดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสบายดีจ้า เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนนะจ้าเด้อ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้ากลับทักทายสบายดีเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่จะได้ออกไปข้างนอกแบบอิสระ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนขอไม่สำรวมนะ มื้อนี้สาวแพรก็สิออกไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะคะ หน้าจอโทรศัพท์เนาะ ถามว่าในการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์นี่มันแพงบ่พ่อแม่พี่น้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะทุกคนเขาก็เฮ็ดให้ไป เขาก็เฮ็ดให้อ่ะสองครั้งแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามันบ่ประสบความสำเร็จเนาะ แต่ว่าสะแพก็ถือส่วงที่สะแพย้ายงานมาใหม่ทุกคนย้ายงานมาบ่อนใหม่อีกก็อยู่ไกลเนาะอยู่มาอยู่นนทบุรี ไปหาปิ่นเก่าทุกคน ก็สิใช้เวลาเดินทางไกลอยู่ แต่ก็จำเป็นต้องไปเนาะทุกคนบ่ซั้นสะแพก็สิเสียเงินฟรีนะคะ ทุกคน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะก็เลยจำเป็นต้องไปนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไปเลยนะคะ ไปกันเลยจ้ะ ก่อนที่เฮาสิไปกันนะทุกคนเนาะ สาวแพรก็ก่อนที่เฮาสิอ่าไปแล้วก็สิให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งในการเดินทางนะทุกคนกว่าจะไปถึงเซ็นทรัลว่าเฮาสินั่งรถสายใดนี่นะคะ ทุกคนก็ไปลุยกับสาวแพรเลยนะคะ ทุกคนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวแพรว่าคนโกคนเก่านำนี้เด้อจ้าเด้อไปกันเลยจ้า เพราะว่าเฮาสิได้ไปกับแขกพิเศษของเฮาก็คือน้องบังออน Channel นั่นเองจ้า ฉันไม่มีกางเกงแบบเธออะ เธอไม่ได้เอาขาตั้งกล้องตั้งกล้องไปเหรอ
มันไม่ดีอ่ะ
ไปแต่แบบนี้ใช่ไหม ไปไป
อันนี้สีดำ
ไปไปหาซื้อใหม่สวัสดีครับน้องออน โอ้ยจะเป็นงามสุยางน้ำเอื่อยได้อีละ <laughs> จะเป็นงามงามเกินไปอันนี้เอื่อยหลับไปได้ <laughs> ไปไปงามแต่งามว่าเนาะทุกคน งามโผดงามโผอ่ามองมาสิ มองมา อ่ะไปยืนอยู่กลางถนนไป อ่ะโอเค ยืนมองมา โอเค ไป เขาก็พากันย่างออกหน้าปากซอยเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มันก็สีไก่ <laughs> มันก็สียากแน่แล้วเนาะ นัดกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง <laughs> เออ นัดกันตั้งแต่เก้าโมงทุกคน แต่ตอนนี้มันเก้าโมง มันมันสิบโมงกว่าเลย อ้าวสิไปหอดจักโมงเฮาต้องกลับมาทัน เฮาต้องกลับมาให้ทันก่อนสามโมง <laughs> เอ้ย เนาะ แต่นี่มัน อะไรหรอวะมันสิบโมงเลย มันสิบโมงกว่าแล้วปะ ข้าวเสาก็ยังบ่ทันได้กินเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ก็คือ ในรอบๆหมู่บ้านเพิ่นเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้แหละ อืมก็สิ นาสโมสรเนาะ ไป วันแรก ของเรานะทุกคน โอเคเลยจ้ะ โอเคเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องไก่สิหอดน้ำหมู่บ้านเลย โอ้ยเมื่อยเด้ ย่างกับเมื่อยเศร้าโฮโฮ ไม่สั่น
โอเค ระวังรถเด้อ
ไปไปทุกคนตามกันมา
ระวังรถเด้อเอ้ย
เออ
รถส้นนี่บ่รับประกันนะ
ดำไหม ดำมากใช่ไหม
บ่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 โอเค
เพราะว่ามันมืดไงมันไม่มีแสง ไม่ต้องบอกนะว่าตัวเองดำเราต้องโทษแสง
ตกใจเด้ค่ะ มาถือคนอยู่บ่เด้
ไปทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเฮากันย่างออกมาเลยนี่ไก่สิหอด อ่า ไก่สิหอดน้ำหมู่บ้านเลย โอเคเด้อจ้ะเด้อโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ยังบ่ทันได้ไปหอดไส้ดอกก็สิขอจบแค่ในหน้าหมู่บ้านก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าบ่ไหวเมื่อยแห้งเศร้าโฮโฮย่างไปนำเว้าไปนำเด้อจ้ะเด้อต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ประสุกุสุคนนะจ้ะเด้อมันก็ใกล้อยู่ได้ละหน้าหมู่บ้านก็ได้ จักรยานก็มีอยู่ดอกแต่ว่าบ่อยากปั่นมาถ้าปั่นมาก็ต้องเอาไปจอดไว้ใน อ่า ในปั๊มยามเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ อาจคิดว่าสิไปเฮิงนะพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่อยากออกมาเนาะเกรงใจเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ อืม เกรงใจเพื่อนขนาดนะทุกคน <laughs> เกรงใจเจ้านายยันจักรยานเพิ่นหาย ถ้าเข้าไปตลาดแต่ยังหันเออได้อยู่แต่อันนี้สิพากันออกไปข้างนอกแบบใส่เวลาดนเติบเนาะหลายชั่วโมงนะทุกคนแต่ว่าก็ต้องกลับเขามาบ่ให้เกินจักโมงนะน้องหลอด น้องบังอ่อนเนาะทุกคนเนาะ สะแพสิมักเอิญเป็นน้องหลอด เพราะว่าโตติเตีย <laughs> หลอดหลอดนะคะทุกคนน้องบังออน Channel ของเรานั่นเองนะคะทุกคนก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องบังออน Channel นี่เด้อจ้ะเด้อเดินทางตั้งแต่ บ้านของเราออกมา หน้าหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะเพื่อที่จะไปปิ่นเก่านะคะเดี๋ยว อี พี ต่อไปเจ้าแพรสิไทยให้เบิ่งนะจ๊ะว่านั่งรถสายใดอีหยังจังใดนะคะทุกคนขอ กินทุเรียนน่ะ
บ่บ่กินข้าวบ่
ยากอยู่
เอากินกินข้าวไปนะกิน ไก่หรือบ่ลูกกินไปทางค่ะ เอาลูกชิ้นปิ้งนะ
อันนี้ตลาดท่าอิฐใช่ไหมเนี่ย
อ่าตลาดไทยอีก
อ๋อมันก็แค่ตรงหมู่บ้านเรานี่เอง
จะกินหยังหรือเขาไปเบิ่งในตลาดกันบ่
ไปไป อืมมันแห้งแล้ง โอ้ย ล่ะ เปล่า หน้าปากทางเขายังมีของกิน
เออ
อยู่นี่บ่มี
แม่น จะกินยังที่มันง่ายๆก่อน
โอ้ยพริกถุงละยี่สิบบาทเยอะจัง
อืม
ก็โอเคอยู่นะก็ใช้ได้
ในนี้มัน มันคืออะไร
หรอ อันนี้มันมันไม่ใช่วันตลาดนัดหรอ ค่ะคุณค่ะ กินอะไรดีอ่ะ
อันหมูปะ
โอ้
เอาบ่หมูมันมีน้ำมันอันนี้เอาบ่แซ่บได้หมูเป็นนมสด
เออ
เอาปะ
ไป
เอาตรงไหน
นี่แหละไม้ละแปดบาทนะ
อ่า กี่ไม้ห้า นะเอาห้าข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวดำ
เอาสี่ไม้
เดี๋ยวให้เขาจับเอง
คนละสองไม้
กินแล้วบ่บ่หิวแล้ว
นะคุณไม่กินเหรอ
กินแล้ว
เอาสองเอาหมูสองไม้ค่ะข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
พอแล้วไป
กินหนาปะล่ะ
ไม่เอาไป อุ้ยเราน่าจะถือน้ำออกมานะ
อุ้ยถือหนา
สักขวดเดียวก็ได้ เออ เสื้อผ้าร้านนี้งามเว้ย ต้นละเท่าใดวะ พริกแห้งยี่สิบบาท เข้าเซเว่นปะ
ทุกคน
นี่นะคะ ขอจบคลิปแล้วนะน้องออนเนาะไปแล้วค่ะ สบายดี บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องออน Channel ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ